สวัสดีนะคะ เพื่อนๆอยู่กับ WalaiLove รักพรรณไม้ค่ะ วันนี้เราไม่มีกิจกรรมใดๆเลย นอกจากพาเพื่อนๆมาชม ความสวยความงามของบอนสีของเราค่ะ เห็นไหมคะ แน่น สวย สวย สวยงาม สวยขึ้นไปเรื่อยๆ สวยไม่รู้จักหยุดจักนิ่งเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้นโตแข่งกันมากเลย ไม่รู้เขาจะสวยไปไหนของเขา เนี่ยขนาดว่าเลี้ยงง่ายๆ ปุ๋ยไม่ได้ใส่ไม่ได้อะไรเลยนะคะ นี่เพิ่งเพิ่มแค่ช่วงไม่กี่สัปดาห์ก่อนนู้นเราก็เพิ่มดินลงไปต้นกระถางไหนที่ดินเขายุบแล้วก็ผสมดิน ผสมใบมะขาม ผสมดิน ผสมใบไม้ผุๆพังๆ เพิ่มเติมลงไปในกระถางนะคะเพื่อนๆแค่นี้เองบอนสีของเราก็สวยงามเหลือเกิน สวยงามเกินคำบรรยายจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ แน่นตู้ไปหมดเลย อันนี้ตู้แม่พันธุ์ของเรานะคะ เนี่ยตู้นี้ตู้โบราณของเราเลย อันนี้ก็อีกตู้หนึ่ง ตู้นี้ตู้ค่อนข้างใหญ่นะคะ นี่สามช่องเลยสามเมตร สามเมตร เราก็ได้แบ่งได้แยกออกไปอยู่รังใหม่กันบ้างแล้ว ต้นไหนใหญ่ๆ ต้นเล็กๆก็อนุบาลไว้แถวนี้ก่อน เพราะว่าตรงนี้ค่อนข้างร่ม บอนสีก็ไม่ค่อยได้โดนแดดเท่าไหร่ค่ะ ก็เอามาไว้ตรงนี้ก่อน ต้นเล็กๆ ส่วนต้นใหญ่ๆ ต้นใหญ่ๆของเรา ขนมาไว้ตรงนี้นะคะ ต้นหนุ่มต้นสาว เอามาไว้รังนี้หมดเลย อันนี้คือรังใหม่ที่ถอยมาล่าสุดนะคะ รังนี้เก็บบอนสีที่ต้นกำลังโตนะคะ สวยงามมาก เขาโตแข่งกันมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูนะคะ เนี่ยอย่างต้นนี้ ยักษ์ปักกลันใบสุดท้ายสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ใบสุดท้ายของยักษ์ปักกลัน กัดสีขาวแล้วก็มีป้ายมีปื้นสีขาวด้วยสวยงามมากเลยค่ะ นี่ใบสุดท้ายนะคะ ยักษ์ปากกลัน ส่วนตัวนี้หนุมานออกศึกค่ะหนุมานออกศึก ค่อนข้างขรึมเข้ม เหมือนดุดุนะคะ สีค่อนข้างดุดุหนุมานออกศึก ส่วนตัวนี้หนุมานขัดสมาธิค่ะ หวานหวานขัดสมาธิ ตัวนี้พระราม พระรามนี้ เรามีมาอ่าก่อนพระลักษณ์นะคะ นี่พระลักษณ์ตามมาทีหลัง มีพระรามแล้ว เพื่อนๆบอกว่ามีพระรามก็ต้องมีพระลักษณ์เอาละพระลักษณ์ก็ตามมาละค่ะ <laughs> เหมือนหนุมานหนุมานใช่ไหมคะ พ่อเอ่อแม่พันธุ์ของเขาแรกๆที่เราเลี้ยงก็คือหนุมานอมพระพลากับหนุมานอ่าเข้าเฝ้านะคะ เนี่ยตามมาด้วยออกศึกตามมาด้วยขัดสมาธิ แล้วมีอะไรอีกนะ ที่เราเลี้ยงอยู่ เราก็มีอ่า จำไม่ได้แล้วค่ะ มีหนุมานกี่ตัว แต่อันนี้ก็ หลังจากมีพระพระรามเพื่อนๆบอกเอาพระลักษณ์อ่าโอเค พระลักษณ์มาตามแล้วค่ะ อันนี้ก็คือพระพันวษากำลังกัดสี สีกำลังมาเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ อันนี้ชื่อว่า พญาสุรเสนค่ะ พญาสุรเสนเรามีสองกอนะคะ อันนี้กอลูกเขา เห็นราคาถูกดีก็เลยซื้อมาเพิ่มอีก ส่วนตัวนี้เจ้าจักรพรรดินะคะ เจ้าจักรพรรดิ อ่า เหลือใบเดียวค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งหลอดนะคะ ส่วนสองใบที่ ที่ติดมาที่เราซื้อมามีสองใบที่ด่างๆสองใบนั้นน่ะ เหี่ยวเหลือง เราก็เลยเด็ดทิ้งไปเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดาย เดี๋ยวเขาก็แตกมาใหม่เยอะแยะ คาดว่าต้องด่างเหมือนใบแรกๆแน่นอนค่ะ สวยงามเลย ตัวนี้ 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 ตัวนี้คือลูกไม้เกาะเกร็ดนะคะ ลูกไม้เกาะเกร็ด ลูกไม้มันเกิดจากเมล็ดนะคะ อันนี้ซื้อมา โดยที่ไม่ได้ตั้งใจว่าจะ ได้มาแบบนี้ คือเข้าใจว่าเป็นเกาะเกร็ด ที่เกิดจากการผ่านะคะ แต่ซื้อมาแล้วถึงได้รู้ว่า อ่า เขาขายเมล็ด เมล็ดลูกไม้ค่ะ มารู้ทีหลังนะคะ ก็เสียความรู้สึกนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร ก็ราคาถูกดี เลี้ยงไปเดี๋ยวก็สวยเองค่ะ วันนี้พาเพื่อนชมบอนสี หวังว่าเพื่อนคงจะมีความสุขกับการรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมและติดตาม หวังว่าจะพบกันใหม่ใน อี พี ต่อๆไป ในคลิปต่อๆไป ให้เพื่อนๆได้ชมอะไรนั้น แล้วคอยติดตามรับชมรับฟังกันต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ